ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้เราจะมา ทำอะไรกันดี วันนี้เราจะมาสอนการเปลี่ยนธีมกันนะครับ ในเฉพาะ Windows เจ็ด นะครับ Windows เจ็ด Windows เอ็กซ์ พี ทำไม่ได้นะ ขอบอก ธีมก็คืออย่างนี้ครับ พวกนี้เนี่ย เขาเรียกว่า เออ เสียงเพลง รอเพลงหยุดก่อนนะครับ เนี่ย ธีมมันก็จะเป็นอย่างนี้ Next Desktop Background อ่า สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตรง Start ตรงนี่พอคลิกขวาก็จะเปลี่ยนไป ตรงรูปนี่ก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็นี่ก็จะเปลี่ยนไป เฉพาะ Windows เจ็ด นะ นี่เป็นรูปยามาโมโตะ โอเคนะครับ เฉพาะ Windows เจ็ด นะครับ ขอบอกไว้ก่อน เฉพาะ Windows เจ็ด เพราะ Windows เอ็กซ์ พี มันทำได้หรอมั้ง ไม่เคยเล่นซะด้วย เคยเล่นแต่ Windows เจ็ด งั้นเรามา ก็เดี๋ยว เว็บก็ให้ใต้ล่าง description นะครับ อ่า อืม เฮ้ย นี่ เว็บนี้เดี๋ยวให้ใต้ล่าง description นี่ ธีม นี่จะเป็นแนวนี้ หรือจะไม่เอาแบบพวกผู้หญิง เอาแบบพวกผู้ชายแบบผมก็ได้นะครับ นี่ นี่ บีเทพมรณะ ผมก็ใช้ครับ บีเทพมรณะ อ่า ดูครับ เอ่อ นี่
言えない痛み悲しみで傷ついた君を消せない過去も背負い合ってこう生きることを投げ出さないで。
รอเพลงจบครับ โอเค เปลี่ยนแล้วแต่เพลงยังไม่จบนะครับ นี่นะครับ แต่ของบีเทพมรณะ เวลาคลิกขวาจะไม่มีรูปนะ แต่มันก็เปลี่ยนนะ แต่บีเทพมรณะ ภาพจะเข้มสวยกว่านะ ดู มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย น่ะ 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 อ่ะ โอ้ย ผิด อ่ะ มันมีหลายเว็บเลย เดี๋ยว แจกให้หลายๆเว็บเลย หากันเอาเองนะ โอเค ก็ หากันเอาเองแล้วกัน อันนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นธีมเหมือนกัน อืม แต่ธีมนี้ไม่ต้องเอาหรอกมั้งหรือจะเอากัน หรือจะเอา เออ ไม่แน่ใจสิ จะเอากันหรือเปล่าล่ะธีมแบบเนี้ย อ่ะ ก็ให้ให้ไปเถอะ เผื่อมีคนจะเอาไง นี่นะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรถนะ มันจะมีพร้อมเลย ภาพคู่กัน อันนี้ก็ Network หรือเครื่องบิน อ่า โอเคนะ ก็ให้ให้ไป สองเว็บแล้ว สองเว็บ หาดูกันได้นะครับ เอ่อ อ่า โอเค เน่เน่เน่ ที่ผมเข้าไปเอามานี่ ธีม Windows เจ็ด นี่ที่ผม อ้าว เฮ้ย ผมใช้อันไหนวะ เฮ้ย นี่เน่เน่ผมใช้อันนี้ นี่เห็นไหม โอเคนะ นี่ อันนี้ก็คือธีมรีบอร์น อ่า สามเว็บแล้ว สำหรับ มีให้ทุก ทุกอย่าง ธีม น่ารัก น่ารัก อ่า โอเค โอเค เออเออเออไม่ไม่ได้ เฮ้ย เชี่ยเอ้ย ยังไงดีวะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ้าว เว็บโหลดได้เยอะแล้วมั้ง อะไรเนี่ย อะไร กิฟเกย์ให้จู เร็วๆสิครับ อืม อ้าว เร็วๆสิ จะหาทีมใหม่ๆโหลดเนี่ย โอ้ ทีมนี้ก็พอใช้ได้ เอาทีมไหนดีฟะ ขอเลือกแป๊บหนึ่งนะครับผม หาก่อน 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 ทีมไหนดีวะ อย่างนี้มันต้องหา อ่า ทีมนี้ก็น่าใช้ได้นะ อืม เอาทีมเท่ๆมั่งเด้ อืม มีเท่ๆไหมเนี่ย โอ้ นี่เนี่ยเท่ๆโอเค ทีมรีบอร์น โอเค คลิกโหลดไปเลย สี่เว็บนะครับ เว็บที่ผมจะให้ทีม สี่เว็บ รับรองใช้ได้ทุกเว็บ โอเค คราวนี้ก็จะมาดูการลงธีมกันบ้าง ว้าว สมมติคุณโหลดธีมของ รีบอร์น สุนะโยชิคุงมานะครับ แล้วคุณก็รอมันโหลดครับ อ่า เขาก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าต้องรอโหลด เร็วๆสิครับ โอ้พอดีไม่มี ไอ ดี เอ็ม นะครับ ไอ ดี เอ็ม หมดอายุ ตัวท้าวรไม่ได้นะครับ ใครมีก็ขอ ด้วยนะครับ ส่ง มาให้ได้บอกใต้คลิปแล้วกัน ถ้าใครมีนะครับ อืม นี่นะ
桜
โอ้
咲く舞い落ちる
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มันมีเพลงอย่างนี้
何もない
โอเค
僕の手の上儚くて優しくて壊れそう君みたいな花。
เออ ก๊อปปี้ไว้ก่อน โอ้ fuck you โอเค เพียงเท่านี้ก็ลงเสร็จแล้ว เรามาดูกัน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ มันไปอยู่ในไหน เฮ้ย เฮ้ย shit ฮ่า เฮ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห ขอตัดก่อนแล้วกันนะครับ ตัด โอเคครับ ลองมาดูเว็บนี้กันบ้าง เว็บนี้ ผมไม่แน่ใจนะเว็บนี้นะ แล้วแต่คุณนะครับ เว็บนี้ก็ตัดออกเลย โอเคนะ เหลือสามเว็บ สามเว็บก็เหลือแหล่แล้วพระคุณเจ้า จิ้มลิงก์ไปเลยครับ ผมจะเอารีบอล ภาพนี้นะครับ โอเค โอเค อ่าแล้วโหลด อืม ออกไป เออ เว็บนี้มันจะมี path นะครับ ลิงก์นี้รวม path ทุกไฟนะ โอเคก็โหลดไปเว็บนี้นะครับ path โอเค อืม English โอเค next แล้วก็โหลด path ไป ดาฮาดา อะไรเนี่ยแหละ ดาฮาดา นี่นะ path ใส่ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ ห้ามเปลี่ยนที่อยู่เด็ดขาด ถ้าคุณเปลี่ยนที่อยู่แม้แต่อันเดียวนะ ผมรับรอง คุณลงให้ตายยังไงก็ไม่ได้ แน่ นี่เรามาลองกันเลย ดูก่อน อ่า ทีมนี้จะไม่มีเพลงแล้วมั้งเนี่ย น่าจะใช่นะ เออ ไม่มีเพลง โอ้ย เร็วๆดี เร็วๆดี เวลามันมีจำกัดจำกัด มีจำกัดงั้นก็เร็วๆสิ งั้นเดี๋ยวมาแป๊บนึง โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้เป็นไงกันบ้าง โอเค ว้าวช่างสวยได้ใจจริงๆว้าว ว้าว เอีย มีหลายรูปมีหลายรูปจริงๆ ทีมนี้โอ้โห อือหือ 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 อือ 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 อือรับรองรูปเยอะไม่เบา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย